SPAC คืออะไร ทำไมทำให้บริษัทเข้าตลาดได้ง่ายและเร็วกว่าการ IPO SPAC คือบริษัทที่ก่อตั้งขึ้น แล้วระดมทุนผ่านการ IPO จากนั้นจึงนำเงินที่ระดมทุนได้ไปซื้อกิจการของบริษัทอื่นที่อยู่นอกตลาดหลักทรัพย์ ทำให้บริษัทที่ควบรวมหรือถูกซื้อโดยบริษัท SPAC ก็จะกลายเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ได้ โดยไม่ต้อง IPO SPAC หรือ Special Purpose Acquisition Company คือบริษัทที่ก่อตั้งขึ้นแล้วระดมทุนผ่านการ IPO จากนั้นจึงนำเงินที่ระดมทุนได้ไปซื้อกิจการของบริษัทอื่นที่อยู่นอกตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งนักลงทุนที่ซื้อหุ้นของบริษัท SPAC อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่า SPAC จะนำเงินที่ได้ไปซื้ออะไร หรืออาจจะรู้เพียงคร่าวๆว่า เป้าหมายที่บริษัทจะเข้าไปซื้อกิจการนั้นอยู่ในอุตสาหกรรมไหน โดยหลังจากการระดมทุนเสร็จสิ้น โดยทั่วไปแล้ว บริษัท SPAC จะมีเวลาประมาณ 2 ปี เพื่อมองหากิจการที่น่าสนใจ และเจรจาเพื่อเข้าซื้อหรือควบรวมกับกิจการนั้น และหากถึงกำหนดเวลาแล้ว ยังดำเนินการไม่สำเร็จ บริษัท SPAC ก็จะต้องปิดตัวลง และคืนเงินที่ระดมทุนมาได้ กลับไปให้กับนักลงทุน แต่ถ้าบริษัท SPAC สามารถเจรจาขอซื้อหุ้นของบริษัท A ได้สำเร็จ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ 1. บริษัท SPAC จะควบรวมตัวเองเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของบริษัท A 2. ผู้ถือหุ้นบริษัท SPAC จะได้ถือหุ้นในบริษัท A ตามสัดส่วนโครงสร้างใหม่ 3. หุ้นของบริษัท SPAC ที่ซื้อขายอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ จะถูกเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท A แทน สรุปง่ายๆคือ บริษัท A ก็จะกลายเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ได้ โดยไม่ต้อง IPO โดยผ่านการขายหุ้นให้กับบริษัท SPAC ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก่อนแล้วนั่นเอง แล้วข้อดีของการเข้าตลาดหลักทรัพย์ ผ่านการขายหุ้นให้บริษัท SPAC คืออะไร 1. การขายกิจการให้กับบริษัท SPAC ใช้เวลาสั้นกว่า และมีการเจรจาต่อรองราคากับผู้ที่เกี่ยวข้องเท่านั้น โดยโยนภาระหน้าที่การระดมทุนที่ซื้อมาให้แก่ SPAC โดยในขณะที่การเสนอขายหุ้น IPO จะต้องผ่านขั้นตอนในการตรวจสอบของหลายฝ่าย และต้องสำรวจความต้องการของนักลงทุนมากมาย เพื่อมากำหนดช่วงราคา IPO 2. ความไม่แน่นอนของตลาดอาจทำให้ในบางครั้งการ IPO มีความไม่แน่นอน เช่น ภาวะตลาดหุ้นที่ไม่ดีอาจทำให้ผู้สนใจซื้อหุ้น IPO มีน้อยลง ซึ่งก็อาจทำให้ราคาหุ้น IPO นั้นต่ำกว่าที่คาดการณ์ในตอนแรก ซึ่งการนำบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ ผ่านบริษัท SPAC อาจมีความแน่นอนมากกว่า ทั้งในเรื่องของจำนวนเงินระดมทุน และการประเมินมูลค่าบริษัท รวมไปถึงการมีผู้ซื้อรายใหญ่ที่เป็นคนเจรจากับผู้ขายอย่างชัดเจน แต่ข้อจำกัดของบริษัท SPAC ก็มีเช่นกัน คือ 1. บริษัท SPAC ส่วนใหญ่จะถูกกำหนดให้มีอายุเพียง 2 ปี ซึ่งอาจทำให้ค้นหาดีลได้ค่อนข้างลำบาก เนื่องจากสตาร์ทอัพบางแห่งยังไม่รีบร้อนที่จะนำบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ เพราะไม่อยากให้นโยบายของบริษัทได้รับผลกระทบจากการมีผู้ถือหุ้นที่เป็นบุคคลภายนอก 2. เจ้าของบริษัท SPAC จะต้องมีเครดิตและชื่อเสียงพอสมควร เพราะบริษัทที่ตกเป็นเป้าหมาย คงไม่ยอมปล่อยให้บริษัทที่ไม่มีชื่อเสียงเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ 3. บริษัทที่เข้าตลาดหลักทรัพย์ผ่านบริษัท SPAC อาจมีมูลค่าที่สูงเกินจริงไปมาก เพราะว่าผ่านขั้นตอนการตรวจสอบที่น้อยกว่า และไม่ได้ผ่านการสำรวจความคิดเห็นของนักลงทุนเหมือนขั้นตอนในการ IPO